Thank you boy. ให้แคปให้หน่อย Thank you. Thank you สามีขอบคุณค่ะ เฮ้ยหนูชอบผมทรงนี้จังจังเลยอ่ะพี่ผมทรงนี้ใช้ได้ไหม สามีชอบผมทรงนี้ไหมแต่ว่าข้างหลังมันสั้นไปหน่อยมันเลยหลุด ขอบคุณค่ะ เพลงจบแล้วอ่ะ หนูเป็นคนที่ชอบเต้นแล้วชอบแบบ แล้วไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไป <laughs> สรุปยาว <laughs> พี่ตาบอกเชอรี่มีแถม สามีหนูขำเลยอ่ะ ต้องดึงเกงเกงชอบลงแล้วพุงออกเพราะอ้วนไง ไม่ให้ดูหรอกข้างล่างอ่ะ สวัสดีค่ะ Oh, thank you. นี่นะกลางคืนนี่เต้นเต้นเอาเต้นเอากลางวันนี่นั่งร้องเพลงเรียบร้อยมากเลย โย พี่คิดว่าไง